เมื่อกี้เพิ่งวางสายครับจากพี่ท่านหนึ่งก็ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน คือพี่เขามีที่ดินแปลงเล็กๆอยู่แปลงหนึ่งไม่กี่สิบตารางวาแบบเนี้ย แล้วเขาก็ถามว่าเฮ้ยตาว ถ้าพี่ทำเฉพาะคานชั้นหนึ่งก่อน ผมก็ถามทำไมวะ แล้วทำไมต้องทำเฉพาะคานชั้นหนึ่งวะ บอกว่า จะได้ชาร์จตังค์ไปเรื่อยๆ <laughs> คือทำได้ตังค์แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆ ได้หรือเปล่าวะ อ่ะ โอเค คราวนี้เรามาคุยกันว่าสมมุติว่าเรามีที่ดินเนาะเรา เราทำเฉพาะคานชั้นหนึ่งก่อนได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ที่ดินเนี่ย มันเกิดประโยชน์สูงที่สุด ก่อนอื่นเลยก็ต้องถามก่อนว่าวัตถุประสงค์คืออะไร ผมก็ถามเจ้าของที่ก็บอกว่าวัตถุประสงค์คือจะสร้างบ้าน แต่ว่า จะเก็บตังค์อ่ะแล้วก็สร้างเพิ่มไปสร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้า อย่างนั้นน่ะ ลงเฉพาะเข็มก่อนไหม เฉพาะเข็มอย่างเดียวโครงคานอะไรเนี่ยยังไม่ต้องหรือถมที่เพราะเผื่อในในอนาคตเนี่ย เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนเนาะอยากเปลี่ยนแบบอยากเปลี่ยนขนาดอย่างเงี้ย ถ้า ลงเข็มไว้ก่อนยังไม่ได้ทำคานเนี่ยมันก็สามารถที่จะ แซมเข็มได้หรือว่าปรับ layout บางส่วนขยายพื้นที่ออกมานิดหน่อยแต่ซึ่งที่มันเล็กอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าหมายถึงว่าตัวบ้านเนี่ยก็ยังได้อยู่เขาบอกเออก็ดีแต่ ผมก็บอกว่าแต่ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีทำไมก็เพราะว่าสมมติมีที่แล้วเราจะแบบ อ่ะถมทิ้งไว้ก่อนอ่ะโอเคนะแต่ถ้าไปเอาเข็ม เอ่อ ตอก ทิ้งเอาไว้ก่อน เข็มเจาะทิ้งเอาไว้ก่อนเนี่ยซึ่งผมก็เห็นคนทำนะแต่ว่าในระหว่างนั้นผมถามว่าถ้าระยะเวลามันไม่นานมากนะ หลักไม่กี่เดือนมันก็คงโอเคแต่ถ้าหลักมันแบบสามปีสี่ปีแบบเนี้ยแล้วถึงวันนั้นเทรนด์ในการออกแบบหรือว่า ตัวเราเองเนี่ยเราไปเห็นแบบอื่นมาซึ่งแบบเฮ้ยแม่งเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนแบบที่ผมบอกอะก็อยากเปลี่ยนแบบคราวนี้พออยากเปลี่ยนแบบมันเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่ามันจะต้องตอกเข็มแซมเข้าไปจริงๆมันก็จะทำให้เราจะต้องเอารถเนี่ยวิ่งเข้าไปมันอาจจะไปเบียดเข็มเดิมนึกออกปะ หัวเข็มใต้ดินมันอาจจะหักก็ได้ ซึ่งมันก็ทำงานยากนะครับมันก็ทำงานยากผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย เอาจริงๆก็คือ จะทำบ้าน ใช่ไหมถ้าจะทำบ้านรอทีเดียวแล้วทำไปเลยดีกว่า แต่ในระหว่างนี้ด้วยความที่พี่เขาเป็นผู้รับเหมาเหมือนกันนะครับแต่ในระหว่างนี้ ถ้า จะทำให้มันใช้งานได้ด้วยเงินที่ถูกที่สุดเนี่ยใช้ชั่วคราวเป็นโกดังเก็บของ ก็คือเป็นผู้รับเหมาอยากมีโกดังเก็บของก็ดีถ้าจะได้ใช้ประโยชน์เลยอ่ะเป็นโกดังเก็บของก็ดีก็ทำเป็นโกดังเก็บของ ผมแนะนำสองอย่าง อย่างแรกคือเอาคอนมาวางเลยคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ตอนเหล็กมันยังไม่ขึ้นเนี่ย ตัวสิบสองเมตรมันก็ประมาณสัก เจ็ดหมื่น นะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ละผมว่าแม่งน่าจะทะลุแสนไปแล้วนะครับถ้า เจ็ดหมื่น แพงขึ้น สี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อน่าจะเป็นแสนไปละ ไซส์ไซส์ใหญ่ก็ไปซื้อเฉพาะตัวเข็มมานะครับเอามาวางหรือว่าไปตามไซต์งานที่เขาต้อง pile cut off หัวเข็มอยู่ละไปขอซื้อถูกๆมาแล้วก็เอามาวางสามท่อนเอาคอนวางโป้งจบ อาจจะเทลีนเฉพาะตรงที่รถเทียบเพื่อเอาของขนเข้าคอนถ้ายี่สิบเจ็ดเมตรนี่ ผมไม่ได้เห็นหน้าหน้าแปลงอ่ะก็อาจจะวางได้อย่างเก่งก็แค่แบบ สองสามอันก็เก่งแล้วมั้งเนาะมันก็คงไม่ได้เยอะนะครับก็อาจจะลงทุนสัก สามแสนแต่เวลาขายขายขายทิ้งก็ขาดทุนน้อยหน่อยแต่ก็ถูกบังคับด้วยความสูงของคอนกับ ตัว layout ของที่ว่าจะต้องวางคอนยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อมาอีกวิธีหนึ่งคือถ้าไม่ใช้คอนก็ก็เทพื้นนะครับทำไวเมดก็เป็นพื้น on ground ไปก็ขึ้นเสาขึ้นหลังคาอาจจะต้องขออนุญาตแหละแล้วก็ทำผนงผนังนะครับก็ก็ก็จะได้ใช้งานได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วามันก็ตกร้อยตารางนะร้อยตารางถ้าเทพื้นเอาง่อยๆหน่อยก็สามสี่ห้าร้อยประมาณเนี้ยก็สี่ตีไว้สี่ห้าหมื่นเนาะแล้วก็ทำก็น่าจะแสนแสนกว่าก็มีโกดังละเอาไว้เก็บของถ้าจะทำผนังทำห้องน้ำอะไรก็ก็ว่ากันไป ก็ประมาณนี้ ก็จะได้เป็นเป็นไอเดียนะครับสำหรับผู้รับเหมาที่เฮ้ยมีที่อยู่แล้วก็เฮ้ยไม่รู้ทำอะไรอย่างผมผมก็ <laughs> ผมว่าแม่งจำเป็นเหมือนกันนะพอเราทำงานก่อสร้างสะสมพวกเศษวัสดุมาเรื่อยๆเนี่ยไอ้เรื่องการบริหารจัดการ จะขายทิ้งเลยหรือว่าเราจะ เก็บเอาไว้เพื่อใช้เนี่ย ผมว่าเรื่องนี้ก็จำเป็นนะเพราะว่า พอทำงานไปเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่ามันจะเหลือของแบบอย่างนิดอย่างละหน่อยอะ นึกออกไหม <laughs> เออก็ก็เป็นอีกอีกไอเดียหนึ่งลองดูกันมีความสุขงานก่อสร้างครับเราพบกัน